ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ผีขี้เล่น เออ ชื่อน่ารักทีเดียวครับ ยังไงครับเรื่องนี้
คือ ก่อนอื่นสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับที่มารับฟังทางทีมสด
ครับ
คือเรื่องเนี้ยมันจะเกิดขึ้นตั้งแต่ประมาณปี52พี่
ครับ
ครับปี2552คือตอนนั้นนะผม ทำงานเป็นเขาเรียกว่าเป็นพาร์ทไทม์อยู่ห้างห้างหนึ่งย่านปิ่นเกล้านะครับ
คุณบิ๊กเสียงดังมันอีกนิดได้ไหมมันเบาไปหน่อย
ได้ครับอยู่ห้างห้างหนึ่ง
ครับครับครับ อืมอืม
ย่านปิ่นเกล้านะพี่
ครับ
แต่เรื่องเนี้ยบอกชื่อห้างได้ไม่เกี่ยวกับตัวห้างคืออยู่ในแต่ไม่บอกดีกว่า
เออครับเป็นห้างห้างหนึ่งแล้วกัน
คือก็ปกติ ครับคือช่วงนั้นอ่ะ ผมจะอายุคาบเกี่ยว19ย่าง20พี่
ครับ
แล้วก็จะมีรุ่นพี่ครับที่อยู่ในบริเวณห้างเนี่ยเขาอยู่คนละที่ทำงานกันเขาจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซลล์ครับพี่ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
อา
เป็นบริษัทดังบริษัทหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่นพี่แกผมประมาณ
ครับ
3-4 ปีครับ
อืม
เขาเพิ่งจบเรียนจบมา
ครับ
ก็คือเหตุการณ์ปกติไปจนมาถึงวันที่31 ธันวาคม นะครับ
ครับ
ได้ผมก็ได้เข้าพาร์ทไทม์เนี่ยคือมันจะมีเวลาพักผมก็ได้พักกินข้าวแล้วก็มาเจอรุ่นพี่คนนี้รุ่นพี่คนนี้ก็ เขาชวน ผมไปเขาดาวที่ผับผับหนึ่ง
ครับ
นะ ถ้าผมบอกผับผับหนึ่งย่านปี 2552 นี่ผมว่าพี่ เป้น่าจะพอรู้จักนะ
อืมอืมอืมครับ
ฮะ คือผมก็โอเคคือตื่นเต้นครับพี่คือช่วงนั้นนะคือเราเป็นวัยรุ่น และเราเป็นเด็กต่างจังหวัดที่แบบว่า ผับเนี้ยคือสมัยก่อนเนี่ยคือเป็นที่ที่แบบว่า คือถ้ามาได้เอาเท้ามาแตะที่เนี่ยถือว่าเป็นเกียรติมาก
ครับ
เป็นผับไฮโซฮะ
อืมอืม
พอผมส่วนใหญ่ก็จะเที่ยวแค่แบบ ผับกึ่งร้านนั่งชิลร้านเหล้าปั่นในธรรมดา นะ
ครับ
ผมจะเลิกงานห้าง
คุณบิ๊กเสียงเบาครับ เออ
ผมจะเลิกงานห้างเนี่ยพี่ประมาณ
ครับครับ
4 ทุ่ม นะครับเลิก 4 ทุ่มปุ๊บเราก็ได้ขึ้นแท็กซี่ไปผมก็รุ่นน้องคนหนึ่งที่ร้านไปแล้วก็มีพี่ที่ทำงานที่ใช้ไฟฟ้าอีก2 คนส่วน
อา
ขอสมมุติชื่อพี่ขี้เล่นคนนี้ว่า พี่จอนแล้วกัน
ครับ
พี่จอนก็ขับรถส่วนตัว ตามเราไปปุ๊บจนถึงห้างเนี้ย
อืม
ย่านทองหล่อนะพี่ เอ้ยจนถึงผับนี้ย่านทองหล่อผมก็
อืมอืม
ลงมาที่บริเวณหน้าร้านปุ๊บพี่จอนก็มาเขาก็กอดคอเข้า คือนิสัยส่วนตัวพี่จอนเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า กวนพี่ขี้เล่นมากและจะเป็นคนสปอร์ตกับ
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจนพอเราไปถึงบริเวณหน้าตัว
อืม
<coughs> บริเวณหน้าตัวผับเนี่ยนะฮะ ก็กาดก็ตามธรรมเนียมนะพี่ก็ตรวจบัตรตรวจอะไรปุ๊บ กลายเป็นผมกับน้องที่ไม่สามารถเข้าได้
อา
นะฮะแล้วพี่จอนก็แบบว่าจะมีแบบยัดเงินให้ทางพี่เขาเนี่ยพี่กาดเนี่ย
ครับ
พี่กาดก็บอกรับไม่ได้เพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ยเขาจะเข้มงวด มีอะไรทางร้านจะเดือดร้อน
อืม
จน คุยได้ถึง5 ทีพี่ก็เข้าไม่ได้จนพี่จอนก็ โอบไหล่ผมเหมือนเดิมพี่กับน้องอีกคนหนึ่งขอสมมติชื่อน้องอีกคนหนึ่งว่าเจมส์
ครับ
เขาก็หยิบกระเป๋าตังค์มาพี่ ฟักเงินให้ผมกับเจมส์บอกว่า พี่ให้เนี่ยเองเอาไปเที่ยวกันเดี๋ยว พี่เขาดาวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวพี่จะกลับมา
อืม
เดี๋ยวถ้าเองกินอะไรกันเสร็จแล้วปุ๊บเองไป เปิดเลยไป เขาให้กุญแจบ้านมาเองไปเปิดไอ้นี่เลย
อืม
เปิดลงเปิดเครื่องดื่มมานั่งกินหน้าบ้านพี่เดี๋ยวพี่จะกลับมา
ครับ
ครับจนผม กับน้องเนี่ยกับเจมเนี่ยก็เซ็งพี่ คือแบบ พี่เข้าใจนะมันน้อยอ่ะคือช่วงนั้นคือแบบโอ้โหผับนี้แบบว่าเป็นที่ที่นิยมมากคือแบบไม่ได้ไปแล้วแบบ
อืมๆ ครับ เออ
กลุ่มวัยรุ่นผู้หญิงผู้ชายค่อนข้างจะเยอะ
ครับ
นะฮะจนผมก็ได้นั่งรถแท็กซี่กลับ แล้วก็มาเที่ยวผับหนึ่ง ย่านปิ่นเกล้าถ้าพี่เป้เคยเที่ยวเนี่ย
อืม
ผับเนี้ยจะอยู่ชั้นบนเลยพี่
ครับ
จะอยู่ชั้นบนเลยจะเป็นลิฟต์หลอดแก้วขึ้นไปที่ชั้นบน นะฮะ
อืม
แล้วก็ผมก็ กินดื่มกับ เจมปกติจนแบบนอยพี่ตอนนั้นอารมณ์นอยเรายังไม่หมดเลยมันไม่สนุก
ครับ
เพราะสถานที่เนี้ยมันจะไม่ใช่เป็นที่ของ วัยรุ่นเที่ยวจะเป็นสักพวกข้าราชการตำรวจทหารอะไรซะมากกว่า
อืมๆ ครับ
นะจน ก็ปกติปุ๊บจนเขาดาวปุ๊บผมกับเจมก็ได้กลับ <coughs> ได้กลับจากผับนี้นะฮะ
อืม ครับ
คือผับเนี้ยจะอยู่ย่านปิ่นเกล้าจริงพี่แต่ ตัวบ้านพักของพี่จอนเนี่ยจะอยู่ ห่างจากไม่ถึง300 เมตรเราก็เดินไป
อา
เสร็จปุ๊บจนถึงบ้านพี่กรณ์ผมก็กดกิ่งก่อนทั้งที่ผมมีกุญแจนะพี่เพราะว่า
ครับ
ภรรยากับลูกเขาอะ ยังอยู่ที่บ้าน
อืม
ครับแล้วก็ พี่ผู้หญิงเนี่ยขอสมมุติชื่อว่าเป็นพี่จิ๊บ
ครับ
ภรรยาพี่จอนก็ได้เปิด บ้านเนี่ยผมเข้าแล้วเขาถามว่าพี่จอนกลับมาตอนไหนผมเลยบอกว่าสักพักหนึ่ง
อา
พี่จอนก็ จะกลับมานะฮะ แต่พี่จิ๊บเขาบอกแปลกๆว่าพี่จอนพูดแปลก
เออ
ๆบอกว่า ถ้าพี่ไม่กลับมาดูลูกดีๆนะ
อ้าว
ประมาณนี้แต่ก็คือพี่จิ๊บเนี่ยเขาเอะใจแต่ตัวผมกับตัวน้องเนี่ย
<chuckles> เออๆ อืม
ตัวเกมไม่ได้เอะใจอะไรคือแบบ
ครับ
ความวัยรุ่นนะพี่ จนนั่งกันได้โอ้โหพี่คือนั่งแบบ สักพักใหญ่เลยครับ
ครับ
เป็นชั่วโมงแล้วก็ไม่มา โทรติดต่อนี่ก็คือ สายว่างนะพี่แต่ไม่มีคนรับ
อืม
จน เจมมันร้องจะกลับแล้วพี่คือพรุ่งนี้ น้องเจมส์ต้องเข้า 10 โมงเช้า
โอ้ เสียงหายคุณเสียงเบาไปครับคุณ
โทษทีพี่ได้ยินไหมฮะ
อาๆครับได้ยินครับ
คือน้องเจมส์เนี่ยต้องเข้า10 โมงเช้าจะขอตัวกลับก่อนจนมีเสียงกิ่ง
ครับ
มาแต่ไม่ได้ยินเสียงรถเลยนะพี่ซอยเนี้ย ถ้าจะเข้ามาได้เนี่ยต้องเดินทางมา ไม่แท็กซี่ก็รถส่วนตัว
อา ครับ
เพราะวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลานั้นเนี่ยจะไม่มีแล้วพี่
อืม
จน ผมกับเจมส์เนี่ยก็ได้ จนเจมส์เนี่ยก็ได้เปิดประตูเป็นพี่จอน ขอส่งมาชื่อพี่คนหนึ่งคือพี่เอกกับพี่จอนก็เดินเข้ามาแต่คือลักษณะแปลกมาก
อืม
ครับพี่เป้
ครับ
คือพี่จอนเนี่ยปกติจะเป็นคนร่าเริงคนกินดื่มนะพี่งานเทศกาลร่าเริง
เออๆ
และยิ่งปีใหม่เนี่ยน่าจะมี อาการที่ดีกว่านี้แต่เขาแบบก้มหน้าพี่เดินเข้ามา
ครับ
นั่งที่ บริเวณเก้าอี้นะฮะ <coughs> จนปุ๊บนั่งเรากินดื่มมาสักพักหนึ่งเขาก็ถามผมว่า เป็นไงสนุกไหมเสือเขาจะเรียกผมไม่เสือนะพี่
อืมๆ
ผมก็บอกโอ้พี่ไม่สนุกเลยมันไม่น่าเที่ยวเหมือนที่ที่พี่ เหมือนที่ที่พี่พาผมไป
อืม
นะฮะจนก็กินดื่มสักพักจนผมก็ ปวดปัสสาวะก็เดินไปปัสสาวะจังหวะผมกลับมาเนี่ย
ครับ
พี่เป้นึกภาพออกมาเป็นแบบ เจมส์เนี่ยมันจะตั้งหันหลังให้ผมส่วนพี่จอน
อา
กับพี่เอกเนี่ยจะนั่งผมจะเห็นเลยถ้าออกไปปุ๊บน่าจะชนกัน
ครับ
แต่คือลักษณะพี่จอนกับ พี่ เอกเนี่ย คือคอนั่งคอตกเหมือนเดิมพี่นั่งก้มหน้าเหมือนเขามองพื้นฮะแต่ส่วนที่แปลกกว่านั้นก็คือไอ้เจมส์
เออๆๆๆ
เนี่ยคือจะนั่งแบบพี่หลังตรงเหยียดแบบอกผายไหล่ผึ่งเหมือนทหารเลยพี่
อืมๆครับ
นั่งตรงมากไม่กระดุกกระดิกพี่ผมก็ยืน ผมจะบอกว่าผมเมาก็ไม่ใช่นะครับผมเป็นคนที่ ชอบเที่ยวนะพี่แต่ผมเป็นคนไม่ดื่มดื่มฮะแต่ดื่มไม่หนักอะไรขนาดนั้นจะผสม
ครับรู้ตัวเรารู้ตัวอยู่
รู้ เราจะผสมเราจะผสมน้ำอารมณ์ซะส่วนใหญ่
เออๆ ครับ
ผมก็ไม่ใช่แล้วแต่ตาเราเนี่ย ไปเพ่งเห็นอีกทีอะลักษณะเสื้อของพี่เจมส์เนี่ยเขาจะใส่เป็น เสื้อเชิ้ตที่คอปกเหมือนกับพี่เสื้อของพี่จอนเนี่ยเสื้อพี่เอกเนี่ยใส่
อืมๆ
เสื้อเชิ้ตคอปกแต่จะมีรูขาดพี่
ครับ
ครับแล้วก็สักพักหนึ่งเราจะได้กลิ่นไหม้เหมือนเราย่างอะไรไหม้ทั้งที่
เออ
เครื่องดื่มหรือกับแกล้มเนี่ยเราไม่ได้ทำกันเลยเราซื้อเข้าไป
ครับ
ผมก็แปลกจนผมเดินเข้าไปปุ๊บ <coughs> โทษทีพี่เป้แป๊บนะครับ
อืม ครับ
จนผมเดินเข้าไปนั่งโต๊ะปุ๊บ เสื้อพี่ จองกับเสื้อพี่เอกก็ไม่ได้มีรอยขาดผมก็ตาฝาดคงเมา
อา
และเจมมันก็ นั่งแข็งเลยนะพี่นั่งแบบคนเหมือน ตกใจอะไรสักอย่างนะฮะ
อืม
แล้วสักพักหนึ่งเจมก็สะกิดกับผม บอกพี่บิ๊กผมขอตัวกลับก่อนได้ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเข้าเช้าบอกเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่เขาอุตส่าห์มาแล้วเนี่ย
อา
ตามมาแล้วเงินพี่เขาก็ให้ยังซื้อของกินไม่หมดยังเหลือตั้งเยอะ
ครับ
บอกไม่เป็นไรพี่ เงินที่เหลือไม่เป็นไรเนี่ยคืนพี่เขามันก็ฟักเงินมา วางไว้ที่โต๊ะ
อืม
นะฮะ สักพักหนึ่งพี่เอกเพื่อนพี่จอนก็ถามกับ เจมว่ากลับบ้านดึกๆเองไม่กลัวผีเหรอ
อ๋อเออ
ครับคือทัก ไอ้เจมมาอย่างนี้ปุ๊บ
ครับ
<coughs> เจมไม่ตอบไม่อะไรเลยพี่ รีบวิ่งลกลวนลานไปแล้ววิ่งเปิดประตูจะเป็นประตูเลื่อน
เออ
แล้วก็เดินออกไปเลยทั้งที่ไม่ได้เรียกวินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เรียกแท็กซี่
กลับไปเลย
เดินจากบ้าน ใช่ครับเดินจากบ้านพี่จอนเนี่ย
เออ
ไปถึงปากซอยเนี่ย ที่ปากซอยจะมีรถเมล์ตลอด24ชั่วโมงครับย่านปิ่นเกล้า
อืมๆ ครับ
เกือบ800เมตรนะพี่เกือบกิโลได้ครับประมาณ800เมตร
โอ้โฮ เออๆ
มันเดินออกไปจ้ำๆผมก็งงผมก็ไม่ได้ไปส่งอะไร ด้วยความที่เราขี้เกียจด้วยคือแบบอาการมันแปลกๆเราก็ไม่ได้ เอะใจอะไรพี่
อืม
จนสักพักหนึ่ง ตี 3ถึงตี 4ได้พี่ผมก็ไม่ไหว ขอตัวพี่จอน กับพี่เอกกลับก่อน นะฮะ
ครับ
ก็เหตุการณ์ก็ปกติทุกอย่างจนผมมาห้องผมก็อาบน้ำเรียบร้อยปุ๊บ เรากำลังจะหลับเนี่ยพี่แต่เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น
อืม
พี่เป้เห็น ลักษณะห้องเช่าเนี่ยจะเป็นห้องเช่า2ชั้นนะพี่จะเป็นเรียงเลยครับเรียงห้าห้องข้างหน้า5ห้องหลัง
อืมๆ ครับ
และบริเวณข้างๆประตูพี่จะมีบานเกล็ดขุ่นๆอยู่
อืม
พี่เป็นภาพบอกนะแล้วมันจะมีเขาเรียกว่ามุงลวดกั้นไว้
ครับๆ อา นึกออกครับ
อยู่ดีๆพี่แบบหางตาผมอะตอนนั้นผมแบบ โทรศัพท์ยุคนั้นโซเชียลยังไม่แรงเลยพี่ผมก็กำลังจะเคลิ้มๆหลับครับหางตาผมมันเห็นอะไรตะกุกตะกัก
ครับ
ครับแล้วก็เป็นมือพี่มือยื่นเข้ามา
อืม
ทะลุบานเกล็ดช่วงนั้นคือถ้าตอนดึกเนี่ยผมจะเปิดรับลม
เฮ้ย เออ
<coughs> เพราะว่าทางห้องเนี่ยไม่มีเครื่องปรับอากาศ
ๆครับ
เป็นมือยื่นเข้ามาพี่ ยื่นปุ๊บบิดลูกบิดแก๊กแก๊ก นะฮะ
อืม
ยื่นลูกบิดแก๊กแก๊กเสร็จปุ๊บ ก็เป็นเปิดประตูเข้ามา
ครับ
แต่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยบริเวณข้างนอกเนี่ยไฟมันจะเป็นไฟทางแบบ เป็นสีส้มนะพี่ ซึ่งเปิดประตูเข้ามาเนี่ย เราไม่เห็นใครนะครับพี่ไม่เห็นตัวไม่เห็นตน โทษทีครับ
อืม
แต่มันเป็นพื้นเขาเรียกว่าพื้นอะไรพี่พื้นขัดมันครับพื้นปูนขัดมันมันจะมีเสียงเดิน
อามีเสียงเข้ามา
เหมือนคนใส่รองเท้า
เออๆ
ใช่เหมือนคนใส่รองเท้าเข้ามามันจะดังปั๊บ ปั๊บ
อืมๆ
เขาก็เดินผ่านผมไปแต่ผมไม่เห็นตัวนะพี่
ครับ
ไปเข้าห้องน้ำครับ ไปเข้าบริเวณห้องน้ำปุ๊บสักพักหนึ่งก็
อืม
มีเสียงเหมือนคนอาบน้ำพี่
อืม
นะฮะ มีเสียงเหมือนคนอาบน้ำเนี่ยคือราดน้ำแบบสู้เพราะ หอผมเนี่ยจะไม่มีฝักบัวไม่มีอะไรเป็นถังแล้วใช้ขันราดปุ๊บ
ครับ อืมๆ
จนสักพักหนึ่งเนี่ย เหมือนผมอยากจะละสายตาอย่างตรงนั้นนะพี่ผมอาจรู้แล้วว่าเราเจอดี แต่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรพี่มันจะเขาเรียกว่าอำไหมพี่เหมือนเขาพยายามจะให้เราเห็นนะ
เออๆ
สักพักหนึ่งปุ๊บเขาเปิดประตูออกมา ทีนี้เปิดประตูออกมาเนี่ยพี่เห็นเลยเห็นเป็นรูปร่างเงาดำๆ
เห็นเห็นอืม
เห็นชัดเลยพี่เป็นรูปร่างเงาดำๆลักษณะผู้ชาย
ครับ
นะฮะ <coughs> เดินออกไป แต่จังหวะที่เขาเดินผ่านตรงไปเนี่ยคือกลิ่นเนี่ยพี่แรงมากครับกลิ่นไหม้
อืม
กลิ่นแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่กลิ่นตะกอนกลิ่นไหม้แบบว่าค่อนข้างฟุ้งฟุ้งเลยฮะ
อืมๆ ครับ
แล้วสักพักหนึ่งเขาก็เดินไปถึงหน้าประตูปุ๊บ เขาหันหลังมาพอเขาหันหลังมาเนี่ยพี่ตาเขาอะ
เออ
พี่เคยดู Ghost Rider ไหม
เคยครับ
ตาเขาจะเป็นไฟอะพี่
โบ๋ อ้าวเหรอ
เป็นโบฮัลโหลครับ
เออๆครับ
จะโบเป็นไฟพี่ จะเป็นไฟเล็กๆนะพี่ไม่ใช่ไฟลุกเหมือนในหนังนะที่แบบลุกวาบเลยเป็นเหมือนตาแดงแต่เป็นลูกไฟพี่
อุ๊ย เออๆ ครับ
แล้วเขาก็บอกว่า พี่ขอโทษนะ พูดแบบภาษาผมคุยกับพี่เป้เนี่ยไม่ได้พูดแบบยืดยาวเหมือนในหนัง
เออๆ
บอกพี่ขอโทษนะที่พาเองเข้าไม่ได้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าพี่จะให้จิ๊บพาไปที่นึง
โอ้โฮ เออ
แล้วเขาก็หัวเราะ เขาบอกเนี่ยพี่กลับก่อน
อืม
แล้วเขาก็ปิดประตูพี่ปิดประตูแก๊กแต่ประตูมันไม่ได้ปิดสนิทก็เปิดเป็นแง้ม
ครับ
ๆผมก็ยังไม่เข้าใจคืออะไรแต่ลักษณะตัวเนี่ยค่อนข้างสูงใหญ่
โอ้
นะฮะ
อืม
แล้วขอจะ ย้อนความกลับไปว่าพี่ จอนคนเนี้ยเป็นคนที่ชอบอำ ชอบขี้เล่น
อืม
นะฮะแต่คือตอนนั้นผมยังไม่รู้นะพี่ว่าพี่เขาเสียชีวิต
ครับ
จนสักพักหนึ่งผมเริ่มแบบตัวเริ่มเย็นเริ่มแข็งแล้วเริ่มคุมอาการไม่อยู่ พี่เห็นบ้านเกตนะเวลาคนแบบว่า
อืม
พี่อยู่ข้างนอกเนี่ยพี่จะมองคนว่าข้างในเห็นว่า
ๆมันจะเห็นเงา ครับ
เอ้ย บิ๊กมันอยู่ในห้องไหมว่าอะไรประมาณนี้พี่
เออๆ
เป็นหน้าคนพี่เป็นหน้าเลยผมเห็นชัดมากทั้งที่บานเกล็ดตัวนี้เป็นสีขุ่น
อา
จ้องเข้ามาฮะ แล้วก็หัวเราะ
อา
ฮะ บอก ฝากบอกจิ๊บด้วยเด้อ
เออ
เขาพูดแบบเนี้ยพูดภาษาสำเนียงเขาแบบนี้เลยพี่ภาษาคนเลย
ครับ
และหน้ามันก็ทะลุบานเกล็ดเข้ามา
โอ๊ย
พอทะลุมาปุ๊บ ชั่วโมงนั้นคือผมจอดับเลยพี่เป้
รู้แล้วเออ
คือจอดับเลยคือหน้าชัดมากเป็นหน้าของพี่จอน
อื้อฮือ
จน10 โมงหรือประมาณกี่โมงเนี่ยนะครับพี่9 โมงกว่าๆได้มั้ง
ครับ
<coughs> โทษครับไอ้เจมส์นะครับมาที่ห้องผมโดยมันเข้ามาห้องผมได้ไงไม่รู้คือ ตอนที่พี่จอนออกไปเนี่ยเขาไม่ได้ปิดสนิท
อืมๆ ครับ
ฮะ แล้วก็เจมส์ก็เล่าให้ผมย้อนหลังว่าก็กินกินอยู่ดีอย่างเงี้ย ก็ชงเหล้าให้พี่จอน นะฮะกับพี่เอก
ครับ
อยู่ดีพี่เอกถามว่ากลัวผีไหม ฮะ
อื
ไอ้เจมส์บอกโอ้ยพี่ไม่กลัวแล้วผีไม่มีจริง
มๆ ครับ
พอจังหวะที่พี่เอกหยิบแก้วเหล้าครับมันเป็นไฟพี่
อา
มันเป็นไฟบริเวณฝ่ามือเขาถึงแขนเขา
อืม
ฮะ
ครับ
แล้วพอมันหันไปหา
พี่จอน
พี่จอนอีกคนนึงนะข้างๆพี่จอนรู้แขนอีกข้างหนึ่งหายไปพี่
ครับ อ้าว
เป็นแบบหายไปเลยเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเราตัดต่อภาพแขนไม่มีมีแต่ตัวลำตัวทั้งสองข้างฮะ
เออ ครับ อืมๆๆ เออ
มันเลยบอกผมว่า ผมเลยขอตัวกลับมา
โอ้โฮที่เปิดประตูเดินออกไปเลยอะนะ
ฮะ
เออครับ
ใช่ครับ จน เขาเรียกว่าจน ผ่านไปวันสองวันไปปุ๊บ ผมก็ไม่กล้าไปหาพี่จิ๊บที่บ้านนะพี่เพราะค่อนข้างกลัวมากตอนนั้นพี่จิ๊บคือภรรยาพี่จอน
ครับ
จนพี่จิ๊บก็ติดต่อกลับมาว่า ตำรวจเขาเพิ่งเขาเรียกว่าชันสูตรพลิกศพได้ว่า
อืมๆๆ
พี่จอนเนี่ย เสียชีวิต บริเวณผับสตกนี้
ครับ
บริเวณ โดนเขาบอกว่าสภาพศพพี่จอนคือแย่มากไม่เกรียม
อา
และแขนทั้งสองข้างเนี่ยพี่
ครับ
ขาด
โอ้ขาดหายเลยเหรอ
ครับจนเราไปงานของพี่จอนนะพี่ก็เป็นวัดย่านบางยี่ขันย่านปิ่นเกล้าย่านนั้น
เออ อา
จนถึงวันที่3ผมก็กลับมาที่ห้องก็ไม่มีอะไรพี่คือวันนั้นลางานนะจะกลับมาไว
ครับ
หลังจากสวดเสร็จ ก็กลับมา ทุ่ม 2 ทุ่มปกติ
ครับ
สักพักนึงก็มีลักษณะเดิมเลยพี่
คุณบิ๊กเสียงดังเสียงดังนิดหนึ่งครับ
ยื่น มีเป็นมือพี่ลักษณะเดิมเลยคือแต่มาครั้งเนี้ย
เออ
คือมาแบบมือไม่เกรียมเลยพี่
อืม
บอกบิ๊ก เขาเรียกกันนะ บิ๊ก
อา
เปิดประตูให้พี่หน่อย เหมือนเขายื่นมือมาแล้วเขาบิดไม่ได้พี่
ครับ
พอผมเห็นมืองั้นปุ๊บ ผมก็แข็งเลยพี่ตอนนั้น
อืม
คือห้องผมทีวีอะไรไม่มีเลยครับมีโทรศัพท์เครื่องเดียวพัดลม
ครับ
<coughs> สักพักหนึ่งเขาก็เรียกแล้วเขาก็เดินวนพี่ มันจะเป็นเสียงรองเท้าว่าพี่จอนเนี่ย ลักษณะเขาเนี่ยเขาจะเป็นหนุ่มเขาเรียกว่าหนุ่ม อะไรพี่เซอร์ติดๆนะครับเรียกว่า
อาๆๆ
จะใส่รองเท้าที่ส้นค่อนข้างหนักเดินเราจะจำเสียงรองเท้าเขาได้เลย
ครับ อืม
เขาเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา แล้วเขาก็พูดว่า โอเค กูไม่เข้าก็ได้
อืม
แล้วก็หายไปพี่
ครับ
เรื่องก็จะสั้นๆประมาณนี้ครับ
โอ้โฮ นั่นก็แปลว่า คือเขามาในสภาพที่เขาเสียเลยใช่ไหม ที่เขาถูกไฟคลอกแล้วอย่าบอกนะว่าเป็นผับที่
ใช่ครับ
ใช่ไหม
52มีอยู่ที่เดียวนะพี่นี่ค่อนข้าง
เหรอโอ้โฮ
ดัง
นี่คืออีกเหตุการณ์หนึ่งที่มันแยกออกมา
ฮะ ครับ
เฮ้ย คือผม สงสาร เพื่อนเราอีกคนอะที่นั่งอยู่อะ เออ ที่เขาบอกว่ามึง
ครับ
ไม่กลัวผีเหรอมึงกลัวผีไหม
ฮะ
เออ
ใช่
แล้วอยู่ก็เห็นว่าแขนไม่มีมือเป็นไฟลุกอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย
ครับ
เป็นผมก็อยู่ไม่ได้นะ
ฮะ
อันนี้คือเขาตั้งใจมาหลอกเลยใช่ไหมเนาะ
เหมือนเขาถามก่อนนะว่า กลัวผีไหมและไอ้นี่แบบว่าไปออก
โอ้คุณบิ๊กเสียงเบามากเลยนะ
พูด
เออ ครับ
อ่าเหมือนพี่เขาถามก่อนแล้วว่ามึงกลัวผีไหมแล้วมันไปพูดว่าไม่กลัวครับเขาเลยแบบเหมือนจะแสดงตัวให้เห็น
อ๋อ <chuckles> เออเออ แล้ว พี่เขาเรียกว่าคุณกิฟต์ใช่ไหมแฟนเขาเนี่ย
ครับ
เขารู้ตัวตั้งแต่วันนั้นเลยป่ะมีเจ้าหน้าที่เขา โทรมาบอกหรือยังไงอ่ะพอจะทราบไหม
คือเขาคือวันต่อมาเนี่ยหลังจากที่ผมไปบ้านพี่กรณ์คืนนั้นนะครับคืนสามเบ็ดเขาติดต่อผมมาแต่คือโทรศัพท์ผมรู้สึกจะแบตหมดหรืออะไรฮะแล้วผมไม่ได้เอาไปทำงาน
อ่าอ่า ครับ
จนเขามาติดต่อผมได้วันที่สองว่า
อืม
ตำรวจเขาเพิ่งโทรมาบอกว่าชันสูตรพลิกศพเพราะว่าไม่
โอ้โห
เขาเรียกว่าพี่เขาเรียก
ยากมากนะเออตอนนั้นอ่ะ
ใช่เขาเรียกว่าไม่มีหลักฐานไม่มีอะไร
ใช่
ที่จะพิสูจน์ได้ครับใช้เวลาค่อนข้างนาน
ใช่ โอ้แล้วก็
ครับพอเขาบอกว่า บริเวณหน้าประตูเนี่ยโอ้โหพี่เป็นหลายสิบเลยครับทับ
กองอืมกองกันไว้อะนะ
ใช่กอง ใช่ฮะ
ครับ โอ้โห
อาจจะสั้นๆหน่อยนะพี่อาจจะไม่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่า เสียงมันอันนี้คือเขาที่บ้านนอนหมดแล้วใช่ไหมถึงต้องเบาอะใช่ไหม <chuckles> หรือยังไง
ใช่ครับเมื่อกี้เข้าห้องไปพี่เดี๋ยวแม่บ้านเคือง
อ๋อ เออเออ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะได้รู้ไงผมจะได้รู้ว่าเออเออทำไมเสียงมันถึงแบบคุณบิ๊กไม่ค่อยกล้าพูดดังผมก็เร่งให้นะเดี๋ยวมันจะแตกโอเคนี่คือ
ครับ ฮะ ฮะ
ผีขี้เล่นคือ เหมือนเขารู้ตัวแหละถ้าไม่รู้ตัวนะถ้าไม่รู้ตัว หรือมาเงี้ยเขาอาจจะมาในลักษณะแค่มา
นะ
ธรรมดาไม่มาปกติมันคงไม่มาถามเรามันกลัวผีไหม
ฮะ
คือ ครับ
เพราะตัวผมกับพี่จอนเนี่ยค่อนข้างสนิทกันแล้วเวลาแบบพี่จอนเขาพักกลางวันอย่างเงี้ยพี่แล้วผมเป็นพาร์ทไทม์ผมจะเข้างานเย็นเขาก็จะขอมาแวบมางีบที่ห้องผมว่าห้องผมจะอยู่บริเวณหลังห้างที่ทำงานื
สนิทกัน อืมอืม อ ม
ฮะ
ครับแล้วกลิ่นที่เราได้กลิ่นเนี่ยกลิ่นเหม็นไหม้หรือว่าของควันต่างๆนั่นก็คืออย่างที่เหตุการณ์อย่างข่าวที่ นะโอ้โหแบบเสียชีวิตเพราะว่า ควันใช่ไหมถ้าส่วนมากเนาะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะ
อ่ะถือว่าเป็น เรื่องสั้นๆผีขี้เล่นนะคุณบิ๊กนะ นะครับอ้าวแล้วก่อนจะวางสายไปเห็นว่าคุณบิ๊กทำอะไรอยู่ตอนนี้นะฮะ
ครับ คือผมมีช่องทางต่อที่พูดได้ไหม
ได้พูดได้ แต่ว่าช่องต่อพูดช่องอื่นไม่ได้นะ
อ่า คือ
<laughs> เออเออ
ครับครับ
ครับ
ทางช่อง TikTok เนี่ย
ครับ
<coughs> คือผมก็ทำรายการแบบเนี้ยพี่
อ๋อจากรายการผีแกเหรอ
มี ใช่ครับก็จะมีแบบพวกนักเล่าจากบ้านเล็กบ้านใหญ่เขาก็จะแวะเวียนมาคอยช่วยผม
อ๋ออ๋อ ครับ
นะฮะ ชื่อช่องนะครับ Big Red Devil พี่
Big Red Red เหรอ
Red Devil ครับปีศาจแดงแมนยู
Red Devil อ๋อ โอเค Big Red Devil นะครับ
ฮะ ครับ
อืม
และพรุ่งนี้ก็จะมีการเอ็กกันกับช่องพี่กรณ์ Ghost Voice of Ghost 13
อ๋ออ๋อครับเป็นการ
คือ <coughs> เดิน
เดินสายล่าท้าผี
เดินพิสูจน์ จะเป็นล่าจะเป็นล่าท้าผีจะแต่จะสุภาพหน่อยพี่เพราะไม่กล้าท้าครับเพราะทีมงานผมไม่มีผมจะบุกเดี่ยว
ประมาณนั้นใช่ไหม เออเออ โอ้ยระวังตัวด้วยนะคือระมัดระวังด้วยนะการบุกเดี่ยวสถานที่แบบเนี้ยเออ
ค่ะแต่คือตอนนี้ผมติดต่อเพื่อนอยู่ครับที่ก็เป็นกู้ภัยก็อาจจะมีเพื่อนไปคนหนึ่ง
เออหาเพื่อนไปด้วย
คนเดียวคนเดียวมันจะหวั่นๆไปหน่อยพี่ทำอะไรจะไม่สะดวก
ใช่คือ ทุกวันเนี้ยผมก็มีเพื่อนๆน้องๆที่เกี่ยวกับทำรายการผีล่าท้าผีหรือไปนอกสถานที่เนี่ยเยอะแล้วก็สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าการเจอผีเนี่ยคือคนนะแล้วก็สถานที่มันรกร้างไม่ว่าจะเป็นงูเงี้ยวเขี้ยวขอรวมถึง
ครับ ใช่
สถานที่ที่มันรกร้างอ่ะมันน่ากลัวไงมันอันตรายไง นะครับอย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าจะให้ดีแนะนำนิดนึงก็ว่าช่วงกลางวันเนี่ยเราไปดูก่อน
ครับ
หมายถึงว่าไปดูอะไรอย่างนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอเค
ถ้า
ครับ
ผมว่ามันบางทีมันน่ากลัวนะไปคนเดียวจริงๆคุณบิ๊ก
จะ
หาเพื่อนไปด้วยดีกว่า
จะพย จะพยายามหาเพื่อนไปช่วยด้วยอีกคนหนึ่ง
โอ้โอ้โอ้นะครับมีอะไรจะได้แบบ เนาะบอกกันช่วยเหลือกันได้ นะครับอ่ะยังไงเพื่อนๆก็แล้วพรุ่งนี้กี่โมงกี่ทุ่มกี่โมงกี่ยังไงหมายถึงว่าไลฟ์สดตอนไหน
ครับ เรื่อง 21:13เนี่ย
อ๋อเป็นการตัดคลิปใช่ไหมถ่ายอัดเอาไว้แล้วก็มีการตัดคลิปลงใช่ไหมหรือยังไง
สดเลยพี่คือสดเรียวๆเลย
สด ทางตอตอ
ทางต่อ
นะเอออ้าวกี่ทุ่ม
ครับ 21:13ครับ
สามทุ่ม 13โอ้โหเป็นเลขสวยนะครับสามทุ่ม 13นะครับ ทางช่อง Red Big Red Devil นะ
ครับ ทาง ครับผม
โอเคได้ครับขอบคุณมากนะคุณบิ๊กนะครับวันนี้
ขอบคุณครับพี่
แล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับขอบคุณเช่นกันครับ
ที่ให้เกียรติ ครับ เช่นกันครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ